เจอเลย วู้ สวัสดีพี่แท้ไม่ใช่เหรอ พี่แท้โอ้ นี่ผมเจอ obby รับละ ผมดูผมดูผมดูมันจะเป็นแบบนี้ เป็นไง ผมเจอด่านพี่แท้แล้วอะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้มั้งทำไมชื่อมันแดง ดูทำกันเออ เออเอา ยังไม่หมดเลยเคยดูก่อนเคยดู เงี้ เจอแล้วเจอแล้ว มาแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่า แบบนี้เพื่อนแบบนี้เพื่อนเออนั่นอย่าเพื่อนเออเพื่อนตายเลย เอาเพื่อนเอาเอาเพื่อนผ่านได้ไงเออตาย เพื่อนตาย ตายไม่ตายอ่ะ พูดบ้า อ๋อไม่ไม่อยากสีเขียวอ่ะเพื่อนไหนไม่เคยดูช่องพี่แพ้เหรอ โอ้โหไม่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  no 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 election checkpoint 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 จัดไปเพื่อน เออโดนแขนเต็มเต็ม ไม่ไหวแล้วอ่ะ shift block shift block เพื่อน shift block กุย no no shit มันมาทันทีเลย โอ้รู้สึกหัวร้อนแล้วตอนนี้ อ่ะตาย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 เอ้ยเอะ ผมรู้ถึงความโมโหบางอย่างเออคือตาย แล้วก็เหยียบกล่องเซอร์ตรงนั้นใช่ไหมเพื่อนเออ อย่าเพิ่งมันมีบล็อกล่องหนเซอร์อยู่เฮ้ยเอา มาได้ไง เออเอา ว่าแต่อู้ มาแบบนี้เลยเหรอพี่ โฟกัสเก็บ อ้าว โดนอะไรอีกแล้วเนี่ย มันเป็นแบบสไตล์แบบนี้ เป็นสไตล์เราบอกนิดนึง โอเคใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอ้โหร้อนมากเลยตอนนี้ อยู่ด้านหนึ่งอยู่ด้านหนึ่งกระโดดกระโดดสิบ้า มันเบอร์พี่แทนหรือเปล่าวะเนี่ย นี่คือชื่อพี่แทน ไม่อยากหายใจแล้วเออ เต็มเต็มไข่เลย อะเฮือ เพื่อนไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยเออเบคอนเบคอนหายละ เบคอนไปแล้วตอนนี้ หยุดได้ไหมไม่ shift block แล้วขี้เกียจ shift block ขนาดไม่ shift block ยังเป็นเลย โอเคมามามา เจ็บไหมหนูเจ็บไหมหนูมาเลยเอา อ่ะเฮ้ย ตายภายในสามช็อตเออเอาบี้เคียเตอร์ โอเคป่านนี้สามนาทีแล้ว น่าจะไม่ไหวแล้ว ไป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 อย่าโดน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 อย่าเออแบบ นี่นี่นี่แบบนี้มันต้องแบบนี้ไอ้หนูเถื่อน หืมตาย แต่ดูจุด โอ้โห เฮ้ยบ้าเชือง โดนฟันไข่เออเฮือม อยากไปทางลัดเฮ้ยทางลัดอ่ะ ผมได้ดูช่องแล้วนะเออเฮ้ยตายสวัสดี ทำไมพี่นี้มากเลยแล้วผมอยากมาเล่น ผมรู้กับดักพี่เขาหมดทุกอย่าง แต่กับดักนี้ผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วแหละเออตายแบบเดียว แล้วพี่แท้ตัวจริงแท้ตัวไปไหน ไม่รู้อ่ะพี่ ทีน่าจะไม่มีหรอกน่าจะของปลอมมั้ง อ่ะเฮ้อดูกับดักใจ มาดิมาดิมาดิ กู ทำไมมันยังมันโดนไอ้กบเสีย จะไม่ถึงขนโดนเหรอขน ขนไข่ มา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 กระโดดเออแบบนั้นแหละเออ ดูกับดักแล้วมา มาดิพี่ เฮ้ย ล็อบบี้นี้มันช่วยแบบมาก ไปไปทางลัดไป ไปไปทางลัด ไปทางลัดกันทุกคน จะไปดูว่ามันมี อะไรแปลกๆใช่ปะเฮ้ย เบิร์ดเจ๊นี่ S S เอ้ย เจ้าเดี๋ยวมาอยู่นี่เด็ก เฮ้ เฮ้ เย้เย้เย้ เดี๋ยวมาดีเพื่อนมาดีมาดีฉันไม่ฉันจะให้นายไปสวรรค์ มาดีมาดีนี่เดี๋ยว ปลาแล้วไม่โดน เยี่ย เอาไม่โดนนะ นี่เออจะตายจะตายแล้วยิงมัน ยิงมัน นี่เดี๋ยวเอาไม่กลับ สวยแล้วกูกระโดด ชื่นใจเลย ผมไปทางนั้นแล้ว แต่เดินสอดเช็ดย่องอีก เออเฮ้ยเกือบตาย สีแดงใช่ไหมคราวนี้ คราวนี้สีแดงว่ะ โอ้ no เอา no เอา no เอา no ไอ โอเคนี่ รีบไปก่อนน้ำท่วม เจ็บเดี๋ยวเมีย เอ้ยไม่มามาแม่ แล้วทำไมผมไปตรงนี้ไม่ได้อะอ๋อ รู้จับดักเลย ว่าทำไมมันดำดำ ดำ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 โอ้ยไอ อู้เลือดไม่เหลือแล้วตอนนี้ อย่าเพิ่ง มาสิกันสิไอ้เพื่อนป้าอ่า อุปสรรคครั้งยิ่งใหญ่ โอ้โหแม่ แมว ให้ตายเถอะ อย่าได้โปรดอย่าได้โปรดอย่า สะดุดก้อนหินตายเลยเหรอ เผลอกดสิ มันโดนไม่ได้อย่างนั้น ใครไปแอปพิมพ์ โอ้โห แบบนี้ไม่ใช่แล้วจะขึ้นไปแบบนี้เองอะ กับกับเด็กเด็กดีเออมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วกระโดดไม่ได้ตาย ไม่ตายวะ เอ๊ะจีสัต มามามาไปทางนี้ พี่เขาผ่านได้ไงวะ อันนี้คลิปโอ้โห no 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 เลือด ยังไม่ได้เลย ยังไม่หยุดอ่ะ เอ้ยได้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 อยู่ได้อยู่ ว้าฮ่าฮ่า โอ้ มามามา เฮ้ผมจะอยู่เออ เออทำไมเมื่อกี้ไปกับก้อนสีแดงได้ อ่ะมาเลยละ เออเฮ้ย ขอมันไม่โดน ไหนเราก่อนเป็นมิตรเป็นมิตร มันจึงเป็นมิตรใช่ไหมอันสีแดงๆมามามา เมื่อกี้ไปได้นะ เมื่อกี้ไปได้ <coughs> ไม่มารับอ่ะทำไมไม่มารับ มารับหน่อยสิ โอ้กินเวลาไปกี่นาที แปดนาทีโอเคเด็ก ทุกคนพี่แท้ออกแล้วอ่ะผมได้กลับมาอยู่หน้าล็อบบี้ตัวเอง อืมเนี่ยหน้าล็อบบี้ผม ไปกระโดดมันก็จะได้ประมาณนี้แหละแต่ข้างบนจะทำเหมือนพี่แท้ ใช่ ใช่ที่ผมเคยทำตามกัน มันจะเป็นกำแพงแล้วหอซึ่ง แล้วเพื่อนมา โอ้เพื่อนเพื่อนถึงจุด ฮ่าฮ่าฮ่าว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน ไปจะบอกเพื่อน ยิมบุ กระโดดฆ่าตัวตายดีกว่า เอ๊ะ บล็อกลาวาได้อยู่มาลาวา ถ้าไม่ใช้สีบล็อกลาวา โดดปั๊บปั๊บเลย ก้อนพื้นละ จะรับน้ำกันละ โอเค ขอขอบคุณมาก ที่ดูคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ผมขี้เกียจสร้างผมก็เลยสร้างได้แค่นี้ ก็ซื้อ สร้างใหม่ คือเดี๋ยวผมสร้างไป สามพันสองหมื่นสิบห้า ตัด นี่ไงมา ขอปรับแป๊บขอปรับแป๊บมันจะปรับตรงนี้ ตรงนี้ มี เล่นแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ อือตรงนี้เกี่ยวแขนนี่แหละ แบบนี้แหละ